การต่องานที่เราไม่ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่แรกต้องเช็คละเอียด เดี๋ยวเราจะประกอบกลับนะครับ ออกไปวิ่งดูอีกรอบหนึ่งที่เจอความผิดปกติก็คือท่อแว็ก โอเค ไล่ต่ออีกนิดหน่อย วันนั้นขับแบบบุ๋ยๆเลยอะ EP 2 นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเช็คของที่มีในรถนะครับ ว่าอะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้ อะไรต้องเปลี่ยนหรือว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนที่ต้องปรับแก้นะครับ ก็เริ่มจากเช็คปั๊มติ๊กก่อน อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดปั๊มติ๊กนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเกลียวมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ แล้วน็อตก็จะปนกันมาแบบนี้เป็นแทบทุกคัน ขอดูหน่อยว่าพื้นฐานเป็นยังไง เพราะปกติเซตเทอร์โบปั๊มติ๊กเดิมมันไม่พออยู่แล้วนะครับ อันนี้คือท่อไหลกลับนะครับ ท่อเล็ก นี่ท่อไหลไปเครื่อง ปั๊มติ๊กเป็นปั๊มติ๊กซิ่งแล้ว เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่า ออกมาอย่างนี้ปุ๊บ ให้น้ำมันมันหล่นลงไปในถัง แล้วเราก็คว่ำอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีน้ำมันที่ค้างอยู่เนี้ย มีโลโก้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสเปค ปั๊มติ๊กรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ว่าตูดปั๊มติ๊กมันซิ่งอยู่ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าสเปคมันเป็นสเปคแบบไหน กี่ลิตรต่อชั่วโมง ไหนๆก็ไหนๆละ ที่บอกว่าออกไปลองแล้ว boost bar หนึ่งอยากให้เปลี่ยน wastegate จังเลย wastegate น่าจะเป็นไม่รู้ไทเอ้าหรือว่าเทอร์โบสมาร์ท ปกติที่อู่จะใช้ PRC Custom เดี๋ยวต้องปลดลูกนี้ออกมาเช็คดูว่าสปริง wastegate มันเป็นยังไงนะครับ เทอร์โบสมาร์ท เดี๋ยวเราจะรื้อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ท่อแว็กเสียบอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งหัวกด แต่จริงๆแล้วมันน่าจะเสียบเอวนะ ถอดออกมาเช็คดูนะครับว่าเวเกตมีปัญหาไหมไล่สปริงมาเป็นยังไง การต่องานที่เราไม่ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่แรกนะครับ เราก็เลยต้องเช็คละเอียดไม่นิดอะละเอียดเยอะเลย เดี๋ยวเราจะประกอบกลับนะครับ เดี๋ยวเราออกไปวิ่งดูอีกรอบหนึ่งที่เจอความผิดปกติก็คือท่อแว็กเสียบอยู่ฝั่งฝาบน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะเสียบกันที่เอว เวลาลมมันดันมามี pressure มาปุ๊บมันก็จะชนะแรงสปริง ตัวเอวเนี่ยมันอยู่ใต้สปริง พอชนะแรงสปริงเสร็จปุ๊บมันก็ดันให้ผ้าเนี่ยชนะแรงสปริงมันก็คายทิ้ง แต่อันเนี้ยมันมีลมเข้ามาที่หัว มันก็จะกดหัวตลอด กดผ้าทำให้มันไม่ยก สปริงมันไม่ยก วาล์วมันเปิดไม่ได้ หรือเปิดไม่เต็มที่ตามเกณฑ์สปริงที่เราเซตค่าไว้นะครับ มันเลยทำให้บูชไหลไปบาร์หนึ่งสันนิษฐานว่าเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ต้องออกไปลองว่าข้อสันนิษฐานถูกต้องหรือเปล่า สายหัวเทียนมีพันเทปมาด้วยนะครับ ซ้ายคือสูบ1นะครับ1 2 3 4จริงๆก็โอเคทั้งคู่นะก็มีเขม่าแล้วก็หัวเทียนมีรั่วหน่อยละหัวเทียนเป็นเบอร์9แต่สูบ2จะเกลียวจะฉ่ำๆหน่อยเดี๋ยวเราจะวัดกำลังอัดแล้วก็ส่องกล้องก่อน สายไม่ค่อยดีด้วยสายไม่เข้าด้วย ไม่เข้า ถ้าเป็นสายเดิมเนี่ยมันจะเข้าล็อกกึ๊บเลยปึ๊บเสียไปอันนึง เดี๋ยวลองดูดีกว่าบูทมันจะเกินอีกไหมเมื่อวันก่อนนะครับก็เอาคอมมาเสียบแล้วก็ใช้ไฟล์ของเราเองออกไปวิ่งดูเพื่อเช็คความร้อนนี่แหละตัวไมค์เนี่ยมันน่าตกใจอ่ะมันเกินครึ่งขึ้นไปถึงเรือใบอ่ะกึ่งกลางเลยดีกว่าเลยขึ้นไปนิดนึงก็คือยอด F ก็เลยคิดว่าเอ๊ะความร้อนมันเยอะหรือเปล่าก็เลยเสียบคอมปรากฏว่าช่วงอุณหภูมิ 60-70 เนี่ยที่เกจตัวนี้นะครับคือลูกค้าเขารู้อยู่แล้วว่าเกจที่หน้าปัดมันไม่ตรงเลยเอาตัวนี้มาใส่แต่ตัวนี้ก็ยังไม่ตรงนะครับแล้วก็ออกไปวิ่งดูปรากฏว่าช่วง 65 นะครับถึง 70 เนี่ยอุณหภูมิที่ดิจิตอลเนี่ยมันจะเยอะกว่าในคอมประมาณ 3 องศานะครับพอมันขึ้นไปถึง 80 85 แล้วเนี่ยกลายเป็นว่า ดิจิตอลเนี่ยมันอ่อนกว่า 7-9 องศาเลยครับ ถือว่าเยอะพอสมควร แต่ว่าก็ไม่เป็นไร มันเป็นการ calibrate เราจะได้รู้ว่าอุณหภูมิที่โชว์ตรงนี้เนี่ยมันอ่อนกว่าอุณหภูมิจริงนะ มันก็เลยขึ้นเยอะกว่า สมมติว่าถ้ามันขึ้นไป 95 แปลว่ารถเราอยู่ประมาณ 88 อะไรเงี้ยครับ จะได้ไม่ต้องกังวลใจ ก็เดี๋ยวไปหาช่วงที่สามารถลองเกียร์ 2 ลองแค่เกียร์ 2 พอ ล่าสุดคราวก่อนเนี่ยลองเกียร์ 2 boost ปาไป 1 บาร์นะครับ ลองแก้ลองไล่ wastegate ดูแล้วเผื่อจะไม่ต้องเปลี่ยน wastegate นะครับ จะได้ประหยัดงบเดี๋ยวลองเหยียบนิดนึงนะ รู้สึกดีขึ้นนะ โอเค นี่สุดเกียร์ 2 แล้วนะครับ 0.3 นะครับ ไล่ต่ออีกนิดหน่อย ขับสนุกแล้ว เติมคันเร่ง change เกียร์ วันนั้นขับแบบบุยๆเลยอะสำหรับเรื่อง wastegate นะครับคันนี้ตอนแรกก็ว่าจะไม่เปลี่ยนแต่ว่าสรุปว่าเปลี่ยนดีกว่า เพราะว่า Turbosmart ตัวนี้มันขันหัวไม่ได้ ขันปรับอะไรไม่ได้เลย มีเอวกับมีหัวเป็นรูแว็กอะครับ อย่างเงี้ยใส่พวกปรับ boost ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะดีเหมือนกันนะ ก็มี2 choice เปลี่ยน wastegate แล้วให้มันขันหัวได้ กับใส่ปรับ boost ไฟฟ้า เราก็จะเพิ่ม boost ได้ตามใจเรา เพราะว่าอันนี้ low boost มัน 0.3 ละแต่อาจจะมี Profec D สักตัวหนึ่งเป็นปิดปรับ boost 0.3 low boost 0.5 high boost 0.6 กว่าๆอะไรเงี้ยพอละเพราะด้วยน้ำมันนะครับที่มีข้อจำกัด ฝากติดตาม EP ต่อไป เราจะไปจบกันบน dyno ด้วย boost เท่าไหร่ และแรงม้าจะเป็นที่น่าพอใจของเจ้าของไหมครับ คันนี้เนี่ยเจ้าของรถบอกว่าขับมาด้วยอาการบุยๆมาสักพักใหญ่ๆแล้ว คันนี้เป็นกล่อง ROM นะครับไปบ๊ายบาย